สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาครับผม นี่ไม่รู้คิวเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องหักเงินเดือนเฮ้ยไม่ได้จ้างนะหยอกวันนี้ก็เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วมาตามคำเรียกจำได้ไหม <laughs> รอบที่แล้วอะไรนะทำแหนมหมูไอ้นี่ไงเร่งด่วนไปใช้ของโรโบใช่ไหมเรียกปุ๊บเข้าปั๊บเลย <laughs> ขอบคุณโรโบมากครับสปอนเซอร์มาแล้วครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโรโบผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิง เรียกได้ว่าเอามาหมักไก่เนี่ยอบ ทอดย่างทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็ง่ายมากทำที่บ้านเลยไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น หนึ่งซองเนี่ย500 กรัมเลยนะเนี่ยดูนะซองแค่นี้นะหมักไก่ได้10 กิโลเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าเอาไปหมักขายก็คุ้มค่านะหรือว่าคุณไม่ต้องหมักคุณไม่อยากหมักเยอะใช่ไหม4 ช้อนโต๊ะไก่โลหนึ่งก็แซ่บได้เลย แต่วันนี้จะให้มาหมักปีกไก่ก็ยังไงอยู่นะเดี๋ยวผมก็ ทำอะไรที่มันแบบว่าซับซ้อนสักนิดนึงแต่ว่าเป็นเมนูง่ายมากคือชิคเก้น กอร์ดองเบลอนะครับผม แต่ว่ามันไม่ใช่กอร์ดองเบลอนะผมจะเอาอกไก่เนี่ยไปหมัก เดี๋ยวไปหมักกับมอไซค์เลย <laughs> พูดเล่นครับเอาไปหมักกับ spicy big wing นะครับของโลโบแล้วก็เอามาพันกับแฮมแล้วก็ชีสชุบเกล็ดขนมปังทอด เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงครับมาเดี๋ยวหมักไก่ก่อนเลยเฮ้ยขายของหน่อยดีกว่าเว้ยไป มาครับแล้วก็หมักก่อนเลยง่ายๆเลยวันนี้มา ไก่เนี่ยครึ่งโลนะครับผม เขาบอกมาอยู่แล้วข้างซองไก่โลนึงใส่4 ช้อนโต๊ะส่วนไก่ครึ่งโลใส่2 ช้อนโต๊ะ ผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิง อร่อยง่ายๆไม่ต้องเป็นเชฟก็ได้ดูดิซื้อมาก็อร่อยเลย ไปเลยครับหมักเลย ขยำเลย หมักไว้นานไหม นะครับผมสักประมาณสัก2 ปีได้ไหมหรือ3 ปีดี <laughs> 12 นาที 1 2
1-2 ชั่วโมง
นี่ครับเป็นไง มีพายกระซิบด้วย <laughs> ถามว่าหมักไว้นานไหมใช่ไหมครับผม ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ได้ความอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับสะดวกสบายจริงๆนี่โลโบดีจริงๆเว้ย ก็ข้างซองบอกว่าพรมน้ำเล็กน้อยนะครับ พอปะ ใส่นิดนึงก็ได้นะครับใส่เข้าไปให้มันผมว่าใส่ปุ๊บมันจะคนง่ายขึ้นอ่ะแบบมันเป็นผงมาตอนแรกนะ ใส่นิดเดียวก็พอโอเคครับ อีกชั่วโมงหนึ่งมาเจอกัน มาครับถึงเวลาเรียกได้ว่าห่อมันนะถ้าเป็นไส้แฮมชีสมาดูกันว่าใช้อะไรบ้างผมใช้แฮมหมูนะแล้วก็ใช้มอสซาเรลล่าด้วยใช้เชดดาร์ด้วย เพราะว่าตัวนี้ทำให้ยืดตัวนี้ทำให้รสชาติกลมกล่อมนะครับผสมกันไปเลย แล้วก็ พวกนี้คือที่ชุบก็คือมีแป้ง สาลีนะครับมีไข่แล้วก็มีเกล็ดขนมปังแค่นี้เลยเตรียมไว้มาลองห่อดู ไม่ได้ห่อนานแล้วเนี่ยแล่ไก่คุณก็แล่บางๆหน่อยนะให้มันแบบว่า บางๆใหญ่ๆยาวๆนะนี่ครบชั่วโมงแล้วใช่ไหม ครบแล้วนี่เป็นไงไวเหมือนโกหก <laughs> นะ สีสันเป็นไงสวยไหม โลโบโอ้โห มาเลยครับแล้วใส่ไปเลย ใส่แฮมไปแล้วใส่ชีสนะอันนี้ชีสแบบว่าเยิ้มหน่อย แล้วก็อันนี้เชดด้าเนี่ยจะให้ความมันความเค็มนะซึ่งเป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับส่วนมอสซาเรลล่าเนี่ยรสชาติจะไม่ค่อยมีแต่ให้ยืด ที่ถ้าวันหนึ่งผมย้ายร้านไปแล้วไม่มีมอไซค์นี่ผมจะทำไงเนี่ยผมว่าต้องมีคนเลิกดูช่องผมแน่เลย แทนที่จะแกะไว้ก่อน ไม่เป็นไรเราก็ใส่ไปนะครับเราเรียวๆอยู่แล้วนะ คุณทำที่บ้านคุณเอาปลานิดหน่อยได้นะ <laughs> อ่ะ โอเคทีนี้เรื่องของการพันนะครับ แล้วก็ พันไปเลย ปึ๊บ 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 มาเร่งเท่ง ปิดหน้าปิดหลังหน่อยนะครับจริงๆทำเมนูเนี้ย ไม่ได้เลอะขนาดนี้นะแต่เพราะมีผงสไปซี่บิ๊กวิงนะครับทำให้รสชาติมันเข้มข้นพร้อมทั้งมือกูด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไร นี่นะเราก็หาไม้เสียบมาหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะ เอามาเสียบปิดรูมันนะครับปิดรูมันหน่อยเอากะว่าเวลาทอดอ่ะ แล้วมันชีสเชิ้ตไม่ไหลออกมานะ ไอ้ที่มันงอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดเอาได้นะ โอเค เอาให้แน่นไปเลย เดี๋ยวกรรไกรตัดส่วนที่ไม่ต้องการใช้ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปตัดแป๊บนึง มาครับ สุดท้ายใช้ไม้จิ้มฟันดีกว่า <laughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม้นั้นมันยาวไปนะเดี๋ยวมันจะชุบไม่ค่อยได้นะเมื่อกี้จริงๆขี้เกียจตัดด้วยแหละก็เลยเปลี่ยนไม้จิ้มฟันนี่นะ เสร็จแล้วทำไงแน่นอนครับชุบเลย3อย่างของเรา ชุบแป้งก่อน เหมือนเดิมนะครับมือข้างหนึ่งแห้งไว้ นะไอ้พวกชุบพวกนี้ มือข้างหนึ่งเปียกไป แล้วก็มาชุบไข่ มือเลอะหน่อยนะเมนูนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปชุบเกล็ดครับ ปึ๊บ มือข้างที่แห้ง ตะปบเลย ค่อยๆนะไม่ใช่ตะปบปั้งเข้าไปไม้จิ้มฟันนะคุณ เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทอดได้เลยนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนคุณทอดคุณเอามาชุบเกล็ดอีกทีหนึ่งให้ความชื้นมันหมดนะ แล้วก็ค่อยลงทอดนะเปิดน้ำมันไฟกลางๆไว้เลยตอนนี้เปิดรอไว้เลย โอเค มาครับก็ถึงเวลาลงทอดนะครับ นี่ ใส่ไปเลยครับ น้ำมันเยอะๆนะครับเป็นดีฟราย โอเค ไปครับ ไฟกลางๆนะอ่อนๆเพราะอะไร คุณอย่าลืมนะว่าไก่คุณหนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆทอดไปให้ขนมปังมันค่อยๆขึ้นสีแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันสุกแล้ว มาครับนะก่อนขึ้นก็เหมือนเดิม เร่งไฟสักนิดนึง คุณต้องระวังนะคุณเนี่ยผมทอดใจเย็นๆนะประมาณสัก5-10 นาทีเลยนะเพราะไก่ที่ความม้วนมันหนานะ แต่แค่นี้ก็น่าจะพอละ โอเคเราตักขึ้นเลย ดูดิ ใหญ่เด้งเท่งเลยนะพักไว้ก่อน นะให้มันหายร้อนสักนิดนึง เราไปจัดจานกัน มาครับนี่มาดูมาลุ้นกันพร้อมกันเลยนะว่าจะสุกหรือเปล่า <laughs> ของชิ้นใหญ่ๆนะนี่มันไก่ด้วยกินดิบไม่ได้นะมาดูกัน ชีสจะเยิ้มหรือเปล่าวะ หั่นเฉียงๆหน่อยนะ เฮ้ยคุณดูดิ คุณน่ากินมาก แล้วดูดิชีสเยิ้มๆ ดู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 ส่วนนี้ดูส่วนนี้ส่วนนี้ เย็นเค แล้วไก่ดูดิ มันเหมือนไก่กลิ่นมันเหมือนแบบไก่สไปซี่ที่เราเคยกินอะ น่ากินมากมาผมจะชีสเยิ้มไปแล้วเนี่ย มาหั่นต่อ โอ้โหคุณดูดิ มีอะไรน่ากินกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะ ใส่จานก่อน เดี๋ยวมันจะไม่เป็นทรงนะ น่ากินมากคุณแล้วไม่ใช่ว่าคุณหั่นกินเรียบร้อยไม่เอาอันนี้ออกนะ ไม้จิ้มไว้เราจิ้มไว้เมื่อกี้เอาออกเลยนะ มาครับดูดิโคตรน่ากินดูความเยิ้มดูแฮมดูชีสโอ้โหก่อนที่มันจะหายร้อนนะนี่เลย เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มรสชาติที่อร่อยอีกด้วย ผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิงของโลโบนี่ โรยไปเลยครับ โอ้โหเป็นไง คือต้องบอกว่าผงเนี่ยนะมันไม่ได้แค่ว่า ให้หมักอย่างเดียว สามารถโรยป๊อปคอร์น โรยเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะโรยไก่ทอด หน้าโรงเรียนเนี่ยอันนี้คล้ายๆนะแต่ว่ามียัดไส้เฉยๆไงก็ได้อีกเรียกได้ว่าครบจบ โรโบแย่แค่ขายเก่ง <laughs> มาชิมเลยเดี๋ยวไม่ยืด แล้วก็ถึงเวลามาชิมดูซิว่าเป็นไงครับ มา ชีสเยิ้มๆนะดูชิ้นนี้ไปเลยนะชีสเยิ้มนะ ดูดิ มาดูซิรสชาติเดี๋ยวเรากินพร้อมกันหมดเลยนะ มีตัวแฮมมีตัวชีสนะ แล้วก็มีตัวไก่นะครับดูดิ โคตรน่ากินอ่ะคุณเอ้ยดูแฮมชีสดิ คำใหญ่อย่างนี้นะ ไก่แฮมชีสหรือไก่กอร์ดองเบลอนะครับผม มาได้รสชาติใหม่เลยนะปกติทำเมนูนี้ผมต้องกินกับพวกซอสต่างๆนะซอสมะเขือเทศซอสพริกนะอันนี้ไม่ต้องกินกับซอสเลยมีรสชาติ spicy อยู่แล้วคุณสังเกตไหม ผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะโลโบซองเดียวจบเลย <laughs> สุดยอดจริงขายเก่งจริงกู <laughs> เรียกได้ว่าทำง่ายอร่อยคุ้มสุดยอดจริงมีขายถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยนะก็คือหมายถึงว่าเพื่อพาณิชย์เพื่อการค้าก็ไซส์ใหญ่เนี่ยมีขายที่แมคโครนะส่วนซองที่เราคุ้นเคยกันก็คือซองเล็กสีขาวใช่ไหมก็มีเท่าที่ผมเห็นอะแม่งมีตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลย เซเว่นอะไรมีหมดอะ Supermarket อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดก็หาซื้อง่ายง่ายๆ สงสัยไปซื้อโลโบเฮ้ยขายอยู่นั่นแหละขายแม่งทั้งคลิปนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะผมว่าทุกคนน่ะแม่บ้านต่างๆอ่ะเคยใช้แน่นอนไม่ได้มีแค่ผงหมักนี้หรอกมีโคตรเยอะให้พูดได้หมดหรอกจากกระเบือยันเรือรบอ่ะมียันผงวงผงวุ้นมีทำลาบมีหมักหมูย่างคือ เยอะไปหมดเขาทำมาเนี่ยทุกอย่างอ่ะสะดวกสบายนะพกพาไปต่างประเทศก็สะดวกนะครับก็ ลองไปหาซื้อกันดูสำหรับผลิตภัณฑ์โลโบต่างๆ พูดเยอะเจ็บคอคอแห้งแล้วเนี่ย วันนี้ก็ มาเป็นแบบว่าฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ ไม่รู้ฝรั่งมีเมนูนี้เปล่านะ <laughs> เห็นเต็มเลยแถวสามย่านนะ <laughs> ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆเจอคลิปหน้าครับ